กราบสวัสดีครับ พี่น้อง ผู้มักเบิ่งรถไถนะครับ สุคน มื้อนี้ผู้บ่าวนอนนา สิมารีวิวครับรถ Ford New Holland ครับผมตัวน้อย น้อยสุดเลยนะครับของ New Holland สามสิบแปดแรงครับ ตัวพัด สิมา รีวิวสเปคเครื่องนะครับแล้วก็ การใช้งานว่ามันเป็นจั่งใดก็รถคันนี้ก็ร้อยสี่สิบชั่วโมงแล้วครับชั่วโมงการทำงาน ได้เดือนกว่าแล้ว ผมเพิ่งไปกลับ กลับล้อมานะครับให้ฐานกว้างออก ก่อนอื่น มาบอกถึงสเปคเครื่องครับ รถคันนี้เป็นรถสามสูบนะครับ สามสูบ ดีเซล เป็นเครื่องไดเรกนะครับเป็นเครื่องที่ดูแลง่ายเครื่องไดเรกนะครับ บ่มีเทอร์โบนะครับ สองพันสามซีซีนะครับบ่แม่นสามร้อยนะครับสามซีซี คันนี้แรงบิดสูงนะครับในรอบต่ำ แรงบิดหนึ่งร้อยสิบแปดนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ เครื่องแทบบ่ต้องเหยียบ นะครับ สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับรุ่นนี้เร็วถือว่าคล่องตัวสูง นะครับแล้วก็ มาเบิ่งทางหลังหลักๆคือสิมารีวิวคือรีวิวการกลับล้อนะครับมื้อนี้ ว่า มันดีบ่ค่ะกลับล้อมา ผมบ่ได้ถ่ายตอนไปกลับนะครับผมเพราะว่าผมเข้าไปเปลี่ยนอยู่เรือนช่างมันบ่มีคนถ่ายให้ ถ้าบ่กลับล้อนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะเอามือสอดเข้าตรงนี้ บ่ได้เลยนะครับ คือมันที มันแทบสิติดเหล็กครับ อ่ะมันจะติด มันจะติดตรงนี้ครับ เนี่ยเวลาไปลงตมมันจะติดตรงนี้เลยครับเนี่ยห่างแค่เอานิ้วสอดได้ครับ ผมเลยโทรไปถามศูนย์เพิ่นว่า เราสามารถกลับได้บ่มีผลต่อประกันรถบ่เพิ่นว่าบ่มีครับบ่มีผลต่อประกันเพราะว่าเรากลับล้อได้เลยผมก็เลยไปเปลี่ยนมามื้อนี้ก็เลยสิมาลองไถเบิ่งงานแรกที่กลับล้อมานี่นะครับให้นี่ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ กับล้อมันดีหม้องใดครับฐานล้อมันกว้างออกนะครับ เวลาลงหน้าหล่มมันก็จะบ่ บ่ตะแคงหลายบ่ล้มง่ายนะครับ มีผลนะครับ แล้วเวลาใส่ผานหกจังซี่ครับ ผานหก เห็นบ่เล็งเบิ่งมันจะ ล้อเฮานี่เฮาปรับถือว่ากลางนะครับบ่ทันได้บ่ทันได้ดึงแขนนะตัวนี้คือว่าเฮาปล่อยกลาง ล้อ ล้อมันจะโผล่โผล่ออกก็ผานหลังสุด คือรถเฮาจะบ่เตะนะครับ ข้อดีของมันคือรถเฮาสิบ่เตะ มันจะไถดีขึ้นนะครับมันจะนิ่งมากเลยรถ เสียดายบ่มีคนถ่ายให้ผมว่าสิมารีวิวการไถไถว่ามันสิไถดีกว่าเก่าบ่ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ ตอนบ่ทันเอาล้อออกนะครับบ่ทันได้กลับล้อล้อมันจะอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับตรงครึ่งนึงของผานนี่ผานจะโผล่เฮาต้องดึงแขนไปทางพุ่นหลาย เพื่อสิให้รถบ่เตะนะครับรถมันจะบ่เตะมันจะนิ่งอันนี้เฮาบ่ต้องปรับครับปล่อยแขนตรงเลยครับ ล้อเฮามันก็จะโผล่ออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นผานของ ซี เอ็ม ที นะครับ ผานหก ซี เอ็ม ที ไถดีครับหนักดี เหมาะ ทีนี้สิมาพูดถึงหยังนอ รุ่นนี้นะครับ อ่าตัว พี ที โอ จะเป็นแบบสวิตช์กดเอานะครับ มีสองแบบตามรอบเครื่องแล้วก็ เพลาอิสระบ่เขาเอิ้นหรือว่าอย่างนี้แหละผมก็บ่เข้าใจ เอารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่า ครับพระเจ้า ท่านผู้ชมได้ยินแล้วสิตกใจนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นแล้ว ตัวรถเปล่านะครับคันนี้ สี่แสนแปดครับ สี่แสนแปดหมื่นบาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ถ้าบวกอุปกรณ์สองชิ้นอยู่นี่ห้าแสนสี่ครับ นี่คือราคารถตัวนี้ถือว่าบ่แพงนะครับในในถ้าเปรียบเทียบกับ ค่ายอื่นนะครับแล้วก็ ประสิทธิภาพการทำงานผมว่า นิวฮอลแลนด์นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาออกนำ ร้านนี้ครับไว้ใช้แท็กเตอร์ครับ เขาจะแถมชุดประแจแล้วก็